อื้อหือญาญ่าปล่อยทีเด็ดจากหาดซานดิเอโก ภาพเซตนี้ทำทะเลร้อนฉ่า ญาญ่าแจกความสดใสจากชายหาดซานดิเอโก บิกินี่ตัวจิ๋วท่อนบนทำใจบางใจละลายกันไปหมด ทำเอาใจละลายกันไปหมดแล้ว เมื่อนางเอกสาวญาญ่า-อุรัสยา ส่งตรงความเซ็กซี่ข้ามทวีปมาจากชายหาดซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังเจ้าตัวเดินทางไปร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลคชันใหม่ของแบรนด์หรูหลุยส์วิตตองคอลเลคชันครูซ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งหลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ญาญ่าพร้อมด้วยพี่สาว และคุณแม่ขอพักผ่อนสุดชิลริมหาด การมาเช็คอินที่นี่ญาญ่าขอจัดเต็มกับความเซ็กซี่ด้วยการนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋ว แม้จะปล่อยทีเด็ดมาแต่ท่อนบน แต่ก็ทำไอจีร้อนฉ่าไปหมดเลยเหมือนกัน จากภาพเซตดังกล่าวณเดชน์เห็นแล้วยังต้องเข้ามาคอมเมนต์อย่างไว ด้วยการส่งอีโมจิรูปหน้ามา หลายคนจึงเข้าไปแซวว่าอาการเป็นยังไงไหนเล่า แต่ที่แน่ๆมีห่วงเบาๆแหละดูออก นอกจากนี้แฟนคลับยังบอกอีกว่าคราวหน้าขอจัดเต็มกว่านี้อีกได้ไหมจ๊ะ ขอขอบคุณภาพญาญ่า-อุรัสยาภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ